สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปถ่ายงานนะครับที่ปราสาทในวัดสุรินทร์กันทรารมณ์นะครับ มีท่านผู้ชมรายการนะครับ ท่านบอกมานะ <laughs> ถึงเรา เอ๊ะทำไมวัดเงียบจังเลยครับ ไม่มีใครอยู่หรือ อาจารย์สวัสดีครับ หลวงพ่ออยู่ไหมครับ
พักผ่อนอยู่ทำไมมีมีธุระอะไร
จะมาขออนุญาตถ่ายซากปราสาทโบราณนะครับ เฮ้ยเหมียวน่ารักจังเลย มานี่เลยมานี่เลย เฮ้ย แมวน่ารักวิ่งไปแล้ว แมวน่ารักวิ่งไปแล้ว อาจารย์วัดนี้ร่มรื่นอยู่เนาะ
อากาศเย็นอยู่มันถึงท่านต้นไม้มันเยอะ
<laughs> ครับ อาจารย์โคกยางนี้รวมถึงตรงนี้ได้ไหม
รู้ไหม
รวมด้วยใช่ไหมครับ เออ นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วอาจารย์นี่เจอแล้วนี่ไง
อ๋อนี่ไง
นี่ไงนี่ไง นี่ไงชิ้นส่วนปราสาทโบราณ
มันมีรูใช่ไหมมีรูไหม
อันนี้อาจจะไม่มีนะ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของปราสาทนะครับ เนี่ยนะ เป็นหินทรายนะ แต่ว่ามันเก่ามากเลย แล้วมันก็มีร่องรอยของเครื่องมือมนุษย์นะครับ เนี่ย แต่ไม่รู้ชิ้นส่วนตรงไหนนะ ให้ปราสาทอันเดียวนะ แต่ว่า มีชิ้นส่วนมากมาย เออ นี่ไงนี่เจอแล้ว อาจารย์นี่ไงมีรู
เออเออเออ
เออ นี่ไงซากปราสาทโบราณ นี่ไงรู อันนี้แหละครับอาจารย์ที่อยากถามหลวงพ่อว่ามันอยู่ที่นี่คือที่นี่เคยมีปราสาทหรือว่าไปเคลื่อนย้ายมาจากที่อื่นไง หินปราสาทนี่อาจารย์ลองดูตรงนี้ป่ะ มัน ตรงนี้มีสามรูใช่ไหมล่ะ อันนี้มีสองรู เนี่ยมันเหมือนกับว่าทำเพื่อ เอาอะไรมาเกาะแล้วเคลื่อนมันขึ้นที่สูงครับอาจารย์
นี่หลวงพ่อแกท่านน่าจะเอามาจากที่ไหน
นั่นแหละผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ย มันมีความเป็นไปได้ว่าเคลื่อนย้ายมาจากที่อื่นเนาะอาจารย์เนาะ เทวรูปนี้คือสั่งมาใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
สั่งมาจากสีคิ้วหรือเปล่าครับอาจารย์
น่าจะใช่ครับมาจากโคราช
สีคิ้วเนาะ เออ สีคิ้วเขาแกะอย่างนี้แหละ แกะสวยเลย
แต่เห็นนี่ผมไม่แน่ใจผมมาไม่ทัน
ใช่
ที่ปราสาทต่าง
ใช่ใช่
ใช่ อาจารย์สวัสดีครับ อาจารย์ครับผมจะมาสอบถามว่าตรงนี้มันเคยมีปราสาทโบราณนะครับ อาจารย์หรือว่าเคลื่อนย้ายมาจากที่อื่นนะครับ
ๆมีแต่ปราสาทน้องกงอะครับ
ก็แสดงว่าหินที่เอามาประดับตรงซุ้มพระนั่นก็คือเคลื่อนย้ายมาจากปราสาทหนองกงใช่ไหมครับแสดงว่าตรงวัดเนี่ยไม่เคยมีปราสาทใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออใช่ผมก็สงสัยไงผมก็เลยมาถาม
มีมีอยู่ในโบสถ์ครับ เป็นเหมือนเหมือนรูปเท้าครับที่แกะแกะสลักครับ
นี่ขอดูได้ไหมครับอาจารย์
ได้ครับ เดี๋ยวเข้าไปในโบสถ์
ในกลุ่มก็มีอยู่องค์หนึ่ง ถ้าเป็นของของอาจารย์นู่นนะ
ครับ เท้า พระพุทธเจ้าหรือเปล่าครับอาจารย์
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
มีเดือยที่ปักลงไปในฐานเนาะ อันนี้ก็มาจากไหนครับอาจารย์
ผมไม่ทราบเหมือนกันครับต้องถามหลวงพ่อครับ
อู้สวยมากเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้หินอะไรครับอาจารย์มันดำหมดเลย
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขออุ้มนิดนึงครับอาจารย์
ครับ
เอาไปถ่ายที่มันสว่างๆหน่อย ผมอยากรู้ว่าหินอะไรเฉย อืม อันนี้มันเหมือนหินภูเขาไฟเนาะอาจารย์เนาะ มันไม่ใช่หินทรายนะเนี่ยมันเหมือนหินภูเขาไฟนะครับ นี่เป็นการสันนิษฐานนะเพราะว่าอันนี้สีดำมากเลยมีแต่ฝุ่นครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นหินบะซอลต์นะครับ ไม่ใช่หินทรายนะ มันแข็งกว่าหินทราย สวยมากเลยดูขนาดเล็บมี มีการแกะสลักเล็บด้วยครับ
อะไรนะครับ
มีการแกะสลักเล็บเล็บเท้าด้วย อาจารย์ขอบคุณมากครับขอคืนครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
สิงโตคู่อย่างสวยเลยอะ สวยมากเลย ขอกอดหน่อยสิ แสดงว่าคนโบราณนะที่เขาออกแบบสไตล์ศิลปะอย่างนี้มานะเขาให้คนมากอดหรือเปล่านะ เวลามาไหว้เทพเจ้าเสร็จนะไหว้พระเสร็จนะ มันเป็นมีกอดได้พอดีเลย อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยพี่สิงห์ อาสมฤาษีครับ โอ้นี่มันมีแต่หินโบราณเลยดิ
ครับ ไม่เลยเหรอ
เนี่ยมีรู อันนี้ก็หินปราสาทครับ
อันนี้ก็ ผมไม่รู้ว่าใช่ไหมครับ
อันนี้ใช่ครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นชิ้นส่วนของอะไรนะ เอ้ยอาจารย์ใช่เลย เตาบ้านกรวดครับสันฐานเท้าช้าง นี่ อันนี้เครื่องเคลือบในวัฒนธรรมเขมรนะนี่ สวยเลยเอ้ยมีลายอย่างสวยเลยครับลายปลาดาวด้วย
ครับ
โอ้โห อาจารย์แสดงว่าเราต้องถามหลวงพ่ออย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปถามได้ไหมอาจารย์ถ้าเราเดี๋ยวผมขอไปถามท่านดีกว่า
ได้ครับได้
เนื่องจากหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสอยู่ระหว่างอาพาธแต่ท่านก็ได้เมตตาเล่าเรื่องราวความเป็นมาต่างๆของหินชิ้นส่วนปราสาทโบราณจากริมฝั่งแม่น้ำลำปะเทียที่มารวมอยู่กันในบริเวณวัดแห่งนี้ หมานี่ใจดีไหมนี่หมา โอ้ยแมว แมววิ่งหนีไปแล้วครับเฮ้ยหมาวิ่งไล่แมวครับ อ้าวแมวนี่ สวัสดีสวัสดี แมว เออใช้ได้ใช้ได้แสนรู้แสนรู้ แสนรู้ครับ <laughs> ที่หลวงพ่อบอกว่าย้ายมาจากเมืองโบราณนะ แต่สิ่งที่ผมแปลกใจอันหนึ่งนะก็คือว่า ร่องของสิ่วนะครับที่สกัดหินกลุ่มนี้ มันไม่เหมือนกับที่เจอตามปราสาท ใหญ่อย่างพนมรุ้งปราสาทเมืองต่ำนะมันเป็นการสกัดหยาบมากเลยครับ มันไม่ใช่สิ่วหวีที่มันเป็น แผ่นหวีแล้วก็ตอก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 เข้าไปนะมัน เหมือนกับสกัดหยาบจริงๆนะทุกด้านเลย แล้วก็สีมันไม่เหมือนกับสีชมพูของพนมรุ้งครับมันไม่ได้มาจากแหล่งตัดหินบ้านกรวดที่ผมเคยไปทำคลิปมาแล้วนะมันต้องมีอีกแหล่งหนึ่งอะ ที่มันเป็นหินสีขาวแบบนี้ นี่ แล้วการ ทำร่องรูของมันนะในการเคลื่อนย้ายเนี่ยมันแม่นยำมากนี่สามนี่สอง ยกขึ้นอันนี้ก็มีอีกสองรูเนี่ยเนี่ยสองนี่ อันนี้ก็สองใช่ไหมเป็นคู่อันนี้สาม ยกขึ้นสู่ที่สูงอะ มันมีวิธี สร้างความรู้อันหนึ่งนะที่โลกโบราณเขาทำอะที่ยุคของเราเนี่ยได้แต่คาดคะเนนะในการเคลื่อนย้ายของที่มันหนักๆแล้วมันเป็นสามเหลี่ยมแบบด้านเท่าเลยนะ สามเหลี่ยมแบบพีระมิดด้านเท่าอ่ะ ไม่ใช่เจาะมั่วนะ เจาะตามหลักคณิตศาสตร์เลยนะอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้คู่แล้วมันเรียงแถวระนาบเลยนะ อันนี้ตรงส่วนที่ไม่รู้อาจจะหักไปแล้ว เฮ้ยรูอยู่ข้างหลังรูอย่างใหญ่เลย นี่ครับรูมันยังใหญ่เลย นี่นะ อันนี้หนึ่งอันนี้สองครับ รูมันถี่มากเลย อันนี้เป็นลายเหมือนกับเสากรอบประตูนะแต่ผมไม่มั่นใจนะ แต่มันแค่เหมือน นี่ครับ แต่อันนี้ใช่เลย อันนี้ใช่เลย อันนี้ใช่เลย เสากรอบประตู อันนี้รูเล็ก รูเล็ก มีหินจากปราสาทอยู่สองก้อนนะครับ ทางเข้านะศาลปู่ฤาษี อันนี้มันแตก แต่นี่นะสีเหมือนพนมรุ้งนะสีหินทรายสีชมพูครับ แสดงว่ามันมาจากหิน หลายแหล่งนะที่เอามานะที่ตอนขั้นตอนตอนขั้นตอนการตัดหินนะ เนี่ยอันนี้จะเป็นรูใหญ่นะกว่าตรงกรอบประตูที่ผมไปถ่ายที่ศาลพระพรหมเมื่อกี้ครับ มันเหมือนกับคนละยุคสมัยนะ มันมีความเป็นไปได้ว่ามีการรื้อปราสาทนะครับมารีไซเคิลในโลกโบราณนะ อาจจะเป็นปราสาทที่มันเก่ามันพังนะในการเปลี่ยน การนับถือศาสนาครับแล้วก็มาสร้างเป็นปราสาทใหม่ไปเรื่อยๆในการรื้อวัตถุดิบอ่ะ เนี่ยเพราะถ้าเป็นรูใหญ่เนี่ยมันจะยุคเก่ากว่าไอ้รูเล็กไอ้รูเล็กนั้นมันยุคเมืองพระนครยุคนครวัดนะคริสตศตวรรษที่แปดถึงสิบสี่ใช่ไหมอันนี้มันน่าจะเก่ากว่าอาจจะ อาจจะยุคไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ เจดีลีลาภรณ์ ศัพท์ทางการคลี่คลายงานสถาปัตยกรรมนะเขาเรียกว่า metaphor นะด้านหลังของผมนี่ก็คือปราสาทอันใหม่นะซึ่งนำทรัพย์สมบัตินะครับแล้วก็ชิ้นส่วนของปราสาทที่มีแต่เรื่องราวสุดอาถรรพ์นะที่หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสเล่าให้ฟังนะครับท่านเอามาฝังไว้ในนี่แหละปราสาทอันใหม่หลังนี้แหละแล้วก็สร้างปราสาทใหม่ขึ้นมาโดยใช้คติ ของปราสาทเขมรโบราณนะครับแบบเดิมนะมีกำแพงแก้วนะครับมีหอนางรำอยู่ด้านหน้าแล้วก็มีตัวปรางนะเป็นปรางเดี่ยวนะครับแต่ว่า ปราสาทหนองกงนะครับที่อยู่ตรงลำปะเทียที่หลวงพ่อเล่าบอกอ่ะมันก็มีเมืองโบราณนะตลอดแนวลำปะเทียเลยนะมันไม่ได้มีแค่ปราสาทลำปะเทียอย่างเดียวนะแต่ว่าปราสาทลำปะเทียนะเป็น ธรรมศาลาครับก็คือที่พักคนเดินทางนะ หนึ่งในสิบแปดแห่งใช่ไหมที่อยู่ในเขตประเทศไทยนะที่พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะท่านสร้างมาจากเมืองพระนครธมอ่ะไปถึงเมืองพิมายอ่ะอันนี้ก็คือ พื้นที่โบราณครับที่ผ่านไปเมืองพิมายนะครับเนี่ยแต่หลวงพ่อสันนิษฐานว่าเป็นเนินสุสานโบราณนะครับเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะตอนสร้างหมู่บ้านสมัยเป็นป่า ตรงนี้ขุดไปตรงไหนก็เจอแต่โครงกระดูกนะ แล้วก็ เป็นตามที่หลวงพ่อเล่าแหละแล้วปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้นะอันนี้ต้นสาระนะผมเคยเห็นที่อินเดียนะตอนนี้ผมไปแสวงบุญแสดงว่าต้องเอาพันธุ์มาจากอินเดียแน่ๆเลยเพราะว่าผมไปหลายวัดแล้ว เขามีแต่เอาพันธุ์มาจากอินเดียเท่านั้นเลย ปลูกเพื่อเป็นมงคลนะครับต้นไม้ต่างๆนะที่เกี่ยวเนื่องกับพุทธประวัตินะครับของพระสัมมาสัมพุทธะ แต่สำหรับผมนะถึงแม้จะไม่มีต้นอันไหนที่เกี่ยวเนื่องกับพุทธประวัตินะก็ศักดิ์สิทธิ์หมดเลยเพราะว่า ต้นไม้น่ะสร้างออกซิเจนนะสร้างให้ สิ่งมีชีวิตทั้งหมดนะได้หายใจนะครับ สระโบราณครับแต่เดินไม่ได้แค่นี้นะมันยาวมันเป็นบารายาวไปจนถึงศาลาที่ผมไปนั่งคุยกับหลวงพ่อนะครับ อันนี้นะเป็นแท่นวางเทวรูปนะครับรูปเคารพถ้าเป็นบางช่วงยุคสมัยอย่างเช่นพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดก็จะเป็นพระโพธิสัตว์นะครับเนี่ยนะอันนี้ร่องน้ำสมสูตรไหลก็คือเทวรูปอยู่ตรงนี้ปักใช่ไหม แล้วคนโบราณนะเวลาเขาทำพิธีกรรมเขาจะรดน้ำอ่ะน้ำพุทธมนต์นะครับน้ำศักดิ์สิทธิ์อ่ะแล้วน้ำก็ไหลมาตรงนี้ อันนี้คือร่องนะแต่ว่าตัวร่องอ่ะหักไปแล้วเป็นหินนะครับสมัยก่อนเนี่ย การทำน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันเป็นยาอย่างหนึ่งนะเขาราดน้ำผึ้งราดน้ำนม ราดน้ำแร่ราดเครื่องปรุงอ่ะนั่นคือเครื่องปรุงยานะเวลาเขาประสบโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมแล้วเขาดื่มน้ำจากการเทใส่ศิวลึงหรือว่าพระพุทธรูปพระโพธิสัตว์เนี่ยตามความเชื่อของแต่ละยุคสมัยนะครับเขาจะเอาน้ำนั้นไปดื่มเอาไปรักษาโรคอ่ะ เป็นกึ่งกึ่งยารักษาโรคและพลังจิตใจด้วยนะเนี่ยในโลกโบราณนะครับ แม้แต่ยุคสมัยนี้ก็ไม่ต่างกัน แมวไปแล้วไปแล้วครับเอ้ยแมวหนีเลย <laughs> ถ้าใครชอบคลิปสำรวจแนวนี้สนับสนุนผมได้นะครับเพียงกดปุ่มไลค์และปุ่ม Subscribe ติดตามด้านล่างนี้ก็ช่วยผมได้แล้วและโปรดติดตามตอนต่อไปขอบคุณมากครับ